สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือมนข.ได้จัดการประกวดหนังสั้นเพื่อให้นักเรียนได้สื่อถึงความคิดสร้างสรรค์ที่สะท้อนให้สังคมได้เห็นถึงการทำงานของมูลนิธิ
การประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลน
อาจารย์สุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์
ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พยัพได้กรุณา นอกจากเป็นกรรมการของเราแล้วยังช่วย
ให้กำลังใจคณะกรรมการการตัดสินการประกวดหนังสั้นโดยมีอาจารย์สมเจตเมฆพายัพประธานกรรมการการตัดสินพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
มาช่วยด้วยก็ไรที่จะทำให้ ผู้คนที่มข นะฮะแล้วตอนนี้คนอื่นที่อยู่ห่างๆออกไปก็บางทีอาจจะรู้จักฟังถึงเรื่องงานของมูลนิธิการประชาสัมพันธ์ไปด้วยในศรัทธา
ร่วมกันให้ความเห็นและการตัดสิน ซึ่งมีผู้สนใจทั้งนักเรียนนักศึกษา
แล้วโดยเฉพาะยิ่งอีกประโยคนึงที่เราบอกก็คือว่าอย่างไรที่จะทำให้เชื่อถือศรัทธาตอนนี้สำหรับงานประชาสัมพันธ์ในเรื่องของนึกถึงไอ้
ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดเป็นจำนวนมาก ภายใต้แนวคิด
wording ต่างๆที่เขาเรียก hashtag ใช่ไหมฮะ
มนข.ให้โอกาสสานฝันการศึกษาไทย
แค่นี้มันดูนะฮะแล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ย
ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์การทำงานตลอดระยะเวลา 62 ปีของมูลนิธิ
มาทำหน้าที่เป็นประธานมีคนรู้จักน้อยมากเพราะฉะนั้นงานประชาสัมพันธ์ที่ผมได้รับอาจารย์สมเจตซึ่งท่าน
ให้เป็นที่รู้จัก ซึ่งเป็นมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นมูลนิธิ
เป็นกรรมการของเรามานานแล้วก็ท่านได้กรุณาเอื้อเฟื้อส่ง
ที่ไม่ได้แสวงหากำไร เพราะเงินทุกบาทจะเป็นทุนการศึกษา
บ่อยๆ
100%
เราก็จะเห็นได้ว่า
ทางด้านอาจารย์สมเจตเมฆพายัพประธานกรรมการการตัดสินกล่าวว่าปัจจุบันจะเห็นว่าเด็กไทยมีการตื่นตัวเป็นอย่างมากในการที่จะผลิตสื่อที่สร้างสรรค์
แต่ปัจจุบันเนี่ยสื่อโซเชียล
นำเสนอผลงาน
หรือว่า เรื่องราว
แต่ยังขาดเวทีที่ได้แสดงออก ซึ่งโครงการการจัดประกวดหนังสั้นในครั้งนี้จัดทำขึ้นเป็นครั้งแรกแต่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และเห็นจากผลงานหลากหลายผลงานที่ส่งเข้ามาแสดงถึงศักยภาพของเด็กไทยในการผลิตสื่อได้อย่างมืออาชีพทั้งทางด้านเนื้อหาการเล่าเรื่องรวมไปถึงกระบวนการผลิต สำหรับหนังสั้นที่มีผู้ส่งผลงานเข้ามาจะมีการประกาศผลในวันที่ 3 สิงหาคมนี้จะแบ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับโล่และพร้อมด้วยเกียรติบัตรและเงินรางวัลจำนวน 25,000 บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 2 จะได้รับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลจำนวน 15,000 บาทและ 10,000 บาท และจะมีรางวัลพิเศษสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนหรือ Popular Vote จะได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัล 2 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาท โดยทางคณะกรรมการได้ชื่นชมผลงานในครั้งนี้เป็นอย่างมากและเชื่อว่าจะมีการจัดโครงการลักษณะนี้ได้อีกในโอกาสต่อไป